เอาละครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MidnightSociety กันอีกเช่นเคย และตอนนี้เราก็อยู่ในเกมบันทึกลับสามก๊กกันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมอัปเดตทางด้านของสกิลรุ้งเพลิง Gen 3 Gen 4เข้ามาแล้วนั่นเองนะฮะโอ้โห Gen 1 Gen 2กูยังเป็นวุ้นอยู่เลย Gen 3 Gen 4ไม่เข้ามาอีกแยะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า2สกิลนี้มันจะโกงขนาดไหนแต่ผมบอกได้คำเดียวเลยว่า ยิ่งยื้อ turn ไปนานๆยิ่งน่ากลัวนะครับผมสำหรับ2สกิลนี้นะฮะ อ่ะก่อนอื่นนะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวเราเข้าสปอนเซอร์แล้วไปเจอกันในเกมเลยครับผม เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ add ไปเลยที่ LINE @powerpay มีแอดนำหน้าหรือสะดวกทาง Facebook สามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยขั้นตอนแรกนะครับผมทักไปที่เพจ PowerPay นะฮะกดที่ลิงก์ Go to Shop หลังจากนั้นทำการเลือกเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการจะเติม เลือกราคาเพิ่มใส่ในรถเข็นให้เรียบร้อยนะครับผมกดรูปรถเข็นขวามือบนลงมานะฮะจะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับผมสนับสนุนใส่ช่อง Midnight Society ของเราด้วยถ้าเกิดว่าใครใส่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านทุกบัตรทุกราคาเลยนะครับผมหลังจากนั้นกดยืนยันคำสั่งซื้อจะได้หน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะฮะแคปสลิปโอนเงินส่งให้แอดมินได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถรอรับไอเทมในเกมได้แล้วนะครับท่านผู้ชม เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมอยากเติมตอนไหนเติมได้เลยนะฮะคิดจะเติมเกมราคาถูกให้นึกถึง PowerPay มาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับหลายๆคนนะครับผมที่สงสัยว่าเอ้ยพี่ทำไมช่วงนี้เกมมันอัปเดตเข้ามาเร็วซะเหลือเกินนะครับผมของอันนั้นอันนี้เรายังไม่ได้เลยอันนี้อัปเดตเข้ามาอีกละโดยส่วนตัวของผมนะเพื่อนๆลองคิดภาพตามผมนะเกมอัปเดตโคตรช้าเลยโอ้โหนานๆแบบเป็นเดือน2เดือนอัปเดตทีเพื่อนๆจะยังเล่นกันอยู่ไหม กูว่าเลิกกันประมาณครึ่งเกมอะนึกออกปะ มันอัปเดตเข้ามาเร็วนี่แหละดีแล้วนะผู้ชมจะไปบ่นอะไรกับมันถูกไหมพอกิจกรรมมันอัปเดตเข้ามาถี่ๆเข้ามาเรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกสัตว์เทพก็เข้ามาแล้วไอ้พวกศาสตราก็เข้ามาแล้วกลศึกก็เข้ามาแล้ว skill เข้ามาแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวตัวละครรุ้งเพลิง Gen 3มันจะได้เข้ามาเร็วๆนะผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้ามาเร็วนั่นแหละดีแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่า สกิลทับประสานรุ้งเพลิง2อันนี้เนี่ยมันโกงยังไงกันบ้างนะครับผมก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วนะฮะก็อย่าลืมไปใช้ตำลึงทองในการซื้อกันด้วยก็แล้วกันผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถซื้อได้ทั้งหมด20เศษนะครับผม1ครั้งเนี่ยก็คือ4เศษนะมันซื้อได้ทั้งหมด5ครั้งหรือว่า 5,000 ตำลึงทองนั่นเองนะฮะรวมเป็น20เศษนะครับผมใครยังไม่ได้ซื้อก็สามารถไปซื้อได้เลยนะฮะถ้าเกิดว่าใครตำลึงทองไม่พอก็ตัวใครตัวมันก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมอ่ะเริ่มก็จาก skill แรกนะครับผมโอ้โห เฟิงหวินขี่พายุทะลุน้ำปลานะครับผมดูดิยันขี่พายุทะลุมิตินะฮะชื่อโคตรเท่โคตรเฟี้ยวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชัน skill กันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง ตูมเย็ดโดสอนคู่ท่านผู้ชมแล้วมันเด้งเกตด้วยนะดูดิเด้งเกต4หลอดทุกตัวละครเลยท่านผู้ชม โอ้โห โคตรเฟี้ยว เดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่านะครับผมว่า skill จะเป็นยังไงกันบ้างสุ่มฝ่ายศัตรูนะครับผมทั้งหมด1แถวทำ damage มิติ 1,000 กับอีก 8% นะครับผมแล้วก็สุ่มทำ damage พิเศษ2แถวนะฮะ ทำ damage กาดยิงนะเท่ากับ 50% ของ damage ครั้งนั้นๆนะครับผมสมมุติว่า damage ครั้งนั้นเนี่ย 100,000 นะครับผมก็ เพิ่มไป 50% นะประมาณนั้นเลยนะครับผมทำให้ฝ่ายตนเนี่ยเข้าสู่สถานะหนักแน่นอีกด้วยนะครับผมสุ่มทำให้ศัตรู2รายนะครับผมลดค่าจิตสังหาร50 แต้มนะครับผมแล้วก็ลดค่าความโกรธอีก4หลอดอีกด้วยโอ้อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะหลังจากที่เราทำให้ฝั่งตรงข้ามลดทางด้านของเสือไอตัวเสือเพลิงไอตัวอะไรพวกนี้นะครับผมที่ถ้าใครยังใช้อยู่นะแล้วก็มี skill ของมังกรอะไรครับผมมังกรรุ้งเพลิงอะไรต่างๆเนี้ยที่ทำให้ฝั่งตรงข้ามเกรดลดลงนกฟินิกซ์อะไรพวกนี้เนาะไอ้มังกรเป็น stun นะครับผมน่าจะเป็นไอ้พวกนกฟินิกซ์อะไรพวกนี้ที่ทำให้ ค่าความโกรธนะครับผมของฝั่งตรงข้ามลดลงเนี่ยก็ได้ skill นี้มาช่วยผมว่าช่วยได้เยอะเลยนะครับผมค่าความโกรธก็คือหลอดสีแดงนะอย่าสับสนนะท่านผู้ชมนะค่าความโกรธก็คือหลอดสีแดงส่วนค่าจิตสังหารก็คือหลอดสีฟ้านะครับผมก็คือเป็นหลอด ultimate skill นั่นเอง ต่อมานะครับผม เขาเรียกว่าค่าความโกรธ4แต้มนะครับผมพร้อมกับเพิ่ม damage อีกด้วยท่านผู้ชมดูดิเพิ่ม damage ให้กับทีมเราด้วยนะแล้วก็อัตรา critical รวมไปถึงอัตราฝ่าโจมตีนะครับผมให้กับฝ่ายตนทั้งหมดนะครับผมขอย้ำว่าทั้งหมดเลยนะ 15% โอ้โห โคตรเยอะต่อเนื่อง2 turn ด้วยนะครับผม ทางด้านของหนักแน่นเนี่ยก็คือต้านทานเอฟเฟกต์ debuff 2รายการอุ้ยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่าเราได้จากศาสตราวุธต่างๆอยู่แล้วนะครับผมแล้วเราได้จาก ท่าผสานด้วยเนี่ยผมคิดว่าน่าจะช่วยได้เยอะเลยนะเพราะว่า สมมติว่าศาสตราของเรานะฮะ มีต้านทาน debuff อยู่2อันสมมตินะแล้วก็1อันเนี่ยมันต้านทาน debuff ออก2ชนิดนะครับผมสมมติว่าอันแรกมันต้านทานออกไปแล้ว2ชนิดใช่ไหมอันที่2นี่คือมันนับรวมเลยนะ มันนับรวมกันเลยนะเว้ยไม่ใช่แบบว่าอุ้ยอันนี้ได้2ก็คือ2ทั้งหมดไม่ใช่ก็คือสมมุติว่าเรามีสาตา2ชิ้นนะครับผมที่มันสามารถต้านทาน debuff ได้ก็คือ debuff มันจะหายออกจากทีมของเราไปเลย4อันนึกออกไหม4 debuff หายออกจากทีมของเราไปเลยแล้วถ้าเราได้ท่าผสานอันนี้มาเพิ่มอีกอ่ะมันก็กลายเป็นต้านทาน ออกไป6 buff อ่ะท่านผู้ชม6 debuff อ่ะโคตรดีนะท่านผู้ชมนะยิ่งถ้ามีต้านทาน debuff เยอะๆเนี่ยฝั่งเราเนี่ยยิ่งจะไม่โดนลดอะไรเลยท่านผู้ชมโอ้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่าน้อยแต่สำหรับผมอะถ้ามันรวมกันแล้วเนี่ยโอ้โหบรรลัยเลยนะครับผมบอกได้คำเดียวเลยว่าบรรลัยเลยนะฮะเยอะมากนี่อันนี้คือ skill แรกใครที่แบบว่าต้องการจะเพิ่มเกจเด้งเกจหรือว่าทำให้ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมลดค่าจิตสังหารอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบลดของเขามาใส่ของเราอะเอาง่ายๆนะฮะก็เลือกได้เลยสำหรับ ยันขี่พายุทะลุมิตินั่นเองนะครับผมลดเกจลด turn ของฝั่งตรงข้ามมาให้ฝั่งเรานะฮะ อันต่อมานี่ยันเงาไฟแผดเผานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชัน skill กันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม ป๊าบอุ้ยโคตรเท่ โอ้โหแบบใช้เวทสองคนน่ะน้องโจจูกับน้อง เสี่ยวเกี้ยวนะครับผม โอ้โหเฟี้ยวแอนิเมชันสวยมากนะครับผมโคตรชอบ โอ้เฟี้ยวว่ะเฟี้ยวว่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ สุ่มฝ่ายศัตรู4รายนะครับผมไม่ใช่ทั้งหมดนะอันนี้นะสุ่มแค่4รายเท่านั้นนะครับผมทำ damage มิติเนี่ย540โอ้โหเมื่อกี้มันทำ damage ตั้งพันกว่าใช่ไหมอันนี้มันแค่540เองอะทำไมมันน้อยวะครึ่งต่อครึ่งเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเรามาอ่านต่อให้จบก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าไอ้พวก damage น้อยๆเนี่ยมันต้องมีอะไรสำคัญสำคัญบ้างแหละแหมไม่งั้นนี่คือแบบน้อยหน้ากันตายเลย อ่ะสุ่มศัตรู4รายทำ damage มิติ 540% นะครับผมในการต่อสู้รอบนั้นๆเนี่ยฝ่ายตนเองจะปล่อยท่าประสาน1ครั้งนะครับผมอ๋อนี่ไงปล่อยท่าประสาน1ครั้งเพิ่ม damage 5% ปล่อย2ครั้งเพิ่มก็เป็น 10% คือเพิ่มไปทีละ5ทีละ5ทีละ5ยื้อ turn ไปยิ่งนาน damage ยิ่งแรงโอ้โหทีมเราเนี่ย damage จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ทำให้นะครับผมเป้าหมายเนี่ยไม่สามารถยกเลิกสถานะไฟเผาได้นะครับผมแล้วก็แต่ละรอบเนี่ยจะหักค่า HP 50% โอ้โหเย็ดโดมึงบ้าไปแล้วหักเลือด 50% โห ของค่าเฉลี่ยนะครับผมพลังโจมตีแม่ทัพนะครับผมมองข้ามป้องกันอีกด้วยต่อเนื่อง2 turn ไม่น่าล่ะท่านผู้ชม ไอตัว skill อันแรกอ่ะไอตัวขี่พายุอ่ะคือมัน damage รุนแรง แต่มันลดเกจนะครับผมลดเกจลดทางด้านของ ultimate skill ของฝั่งตรงข้ามนะครับผมแล้วก็มันเพิ่มให้ฝั่งเราแต่อันนี้เนี่ย ถึงแม้ว่ามันทำ damage ไม่รุนแรงแต่มันเพิ่ม damage ให้กับทีมเราทำให้ทีมเราเนี่ยตีแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมยิ่งยื้อ turn ยิ่งตีแรงขึ้นเรื่อยๆแถมยังเผานะครับผมฝั่งตรงข้ามเนี่ยเพิ่มขึ้นนะรอบละ 50% ของค่า HP โคตรโหดท่านผู้ชม damage ไม่แรงแต่เน้นเผา skill นี้นะเดี๋ยวเรามาอ่านต่อกันเลยดีกว่านะครับผมของค่าเฉลี่ย HP นะครับผม 50% แล้วก็โจมตีแม่ทัพมองข้ามป้องกันด้วยนะครับผมต่อเนื่อง2รอบหรือว่า2 turn หากตนเองมีเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผานะครับผมบนตัวเนี่ยก็คือ ติดสถานะไฟเผาซึ่งมันติดทุกคนอยู่แล้วนะครับผมนะมันติดทุกคนอยู่แล้วนะสำหรับสถานะแผดเผาเนี่ยนะฮะจะเสริมเพลิงเดือด สบายเลยหวานหมูหวานชวบนะครับผมเสริมเพลิงเดือดพิเศษต่อเนื่องอีก2 turn นะพร้อมกับนะครับผมเพิ่มเลี่ยง damage อัตราคิอัตราหลบหลีกให้กับฝ่ายตนทั้งหมดนะครับผม 15% เพลิงเดือดก็คือในแต่ละรอบเนี่ยก่อนลงมือนะขอย้ำว่าก่อนลงมือนะเมื่อตนเองมีเอฟเฟกต์ประเภทแผดเผา1รายการนะครับผม จะได้รับ damage โอ้โห คือมึงตีแรงขึ้น 50% น่ะ ของค่าเฉลี่ยพลังโจมตีของฝ่ายศัตรูอ่ะท่านผู้ชม สมมุติว่าฝั่งศัตรูใช่ไหมมันมีพลังโจมตีอยู่ที่1ล้านน่ะท่านผู้ชม เราจะได้รับ damage ของฝั่งศัตรูมา 50% น่ะแล้ว damage นี้มองข้ามป้องกันโคตรโกงนะผู้ชม โอ้โห สุดจัดอันนี้คือ มันต้องเอาทั้งสอง skill อ่ะผมแยกไม่ได้เลยนะเว้ยว่าจะเอา skill ไหนนะผู้ชมจริงๆคือผมแยกไม่ได้เลยว่าจะเอา skill ไหนเดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปหน่อยก็แล้วกันเนาะเพราะว่าคนดูหลายๆคนเนี่ยอาจจะสับสนได้ว่าเอ้ยพี่อธิบายแบบเนี้ยผมเลือกไม่ถูกนะครับผมเพื่อนๆไม่ต้องบอกว่าเพื่อนๆเลือกไม่ถูกหรอกกูก็เลือกไม่ถูก โกงทั้งคู่นะครับผม skill แรกเนี่ยก็คือเป็น ลดเกจนะครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถออก skill ได้ก็คือมันจะตีเราธรรมดานั่นแหละยกเว้นม้าเฉียวเพราะว่าม้าเฉียวเนี่ยคือ หลอดมันเยอะเกินนะครับผมหลอดค่าความโกรธมันเยอะเกินไปนะแต่จิตสังหารเนี่ยโอ้โหมันลด50แต้มอ่ะคือลดเยอะมากนะครึ่งหลอดเลยนะแล้วก็ ไอพวกสัตว์เทพนะครับผมสัตว์ตาอื่นๆของเรามันลดไปด้วยอ่ะนึกออกปะกลศึกอะไรพวกเนี้ยคือมันมีลดด้วยไงไอพวกค่าจิตสังหารน่ะมันช่วยได้เยอะมากเลยนะเว้ย เนี่ยผมก็เลยแบบ โอ้เลือกไม่ได้จริงๆว่ะ ก็แล้วแต่คนก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันต้านทาน debuff ด้วยอ่ะ debuff นี่ก็คือก็ดีอยู่พอสมควรอ่ะแล้วก็อันเนี้ยก็คือแบบ ทำให้ฝั่งเราตีแรงขึ้นอ่ะยิ่งยื้อ turn นานก็ยิ่งตีแรงขึ้นอ่ะแล้วก็เผาแรงด้วยนะครับผมลด HP 50% อ่ะ โอ้โหเผาแรงจริงนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เมื่อตนเองมีแผดเผาอ่ะในทีมของเราซึ่งทีมของพวกเราอ่ะมันติดเผากันอยู่แล้วนึกออกปะโดนสัตว์เทพไปมันติดเผาทุกตัวอยู่แล้วอ่ะโอ้โหเสริมเพลิงเดือดขึ้นมาอีกนะครับผมก่อนลงมืออ่ะเมื่อตนเองมีแผดเผาอยู่บนตัว1ลายอ่ะ1รายการอ่ะจะได้รับ damage เท่ากับ 50% น่ะของค่าเฉลี่ยของฝั่งตรงข้ามโอ้โห โกงจริงนะผู้ชม คือมันเหมือนดูด damage มา มันเหมือนดูด damage มาให้กับฝั่งเราอ่ะทำให้ฝั่งเรามันตีแรงขึ้นน่ะโอ้โหสอง skill นี้เลือกไม่ถูกครับผมสรุปแล้วคือกูต้องไปปั้นตัวละครรุ้งเพลิง gen 2ให้ครบทุกตัวอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เพื่อที่จะเปิด skill เนี่ยคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเลือกไม่ถูกอ่ะใครคิดว่า skill ไหนดีก็ฝากคอมเมนต์มาแล้วกันคอมเมนต์หน่อยพี่อย่างนั้นพี่โอสวัสดีครับอย่างนั้นอย่างนี้นะครับผมสวัสดีตอนเช้าผมเลือก skill หนึ่งครับนะครับผมหรือว่าใครที่แบบเอ้ยพี่ผมไปเล่นเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟจีนมาละ skill นี้พี่แรงกว่า skill นี้พี่ดีกว่าอะไรเงี้ยก็ฝากคอมเมนต์มาหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าจะได้เปิดโลกทัศน์นะฮะคนที่ไปเล่นเซิร์ฟนอกมาเนี่ยน่าจะให้คำตอบได้ดีกว่านะครับผมนะ ฝากไว้ด้วยนะครับผมร้านเติมเกมของเรา PowerPay นั่นเองเปิดบริการ 24 ชั่วโมง ใครยังไม่ได้จัดก็อย่าลืมไปจัดกันด้วยลิงก์สั่งซื้ออยู่ใต้คลิปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม